สวัสดีสวีดัส ชาวเด็กบอร์ดทุกท่านครับ วันนี้มาอัปเดตกิจกรรมนะทุกคนกิจกรรมแจกสเก็ตบอร์ดนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่นะทุกคน setup ตัวนี้ deck นี่ของดรสกี้นะที่ผมบอกไปก็ ฮาร์ดแวร์ต่างๆนี่พวกล้อ truck ลูกปืน grip tape นี่เป็นของ บี ดี Skate Co นะทุกคนก็รายละเอียดกิจกรรมแจก setup สเก็ตบอร์ดชุดนี้นะครับอยู่ใน แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับสวัสดีครับผมDukDuiSKATER ทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ลงนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทุกคนจะร่วมกิจกรรมนะครับส่งรูปส่งอะไรมา ประกวดกันนะฮะ นี่นะครับใครอยากได้นะครับก็ส่งมานะฮะยังส่งมาได้อยู่นะครับอีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับก็จะประกาศผลนะครับ ผู้ที่โชคดีได้ setup ชุดนี้ไป นะฮะ แล้วก็นะทุกคนถ้าหมดหมดกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมหน้านะฮะยังมีแจกหนักๆอีกเหมือนเดิมนะครับทางช่อง พี เค Time ฝากบอกมานะครับว่ามีกิจกรรมแจกเป็น setup นะครับของ Produce นะครับของ Produce เลยนะครับทั้งเซตเลยนะครับตัวนี้ Heroes อะไรเนี่ยนะฮะ ใครสนใจร่วมกิจกรรมก็ รอ ต่อไปนะฮะสำหรับกิจกรรมหน้าแจกสเก็ตบอร์ด setup ประกอบพร้อมเล่นแบบนี้ไปเลยนะฮะเป็นของ Produce ก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาบอกมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะฮะใครที่อยากได้ใครที่อยากเป็นเจ้าของใครที่อยากได้จับจองเอาไปเล่นก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะฮะวันนี้ คลิปนี้ลงวันนี้ก็นี่วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็จะหมดเขต ร่วมกิจกรรมแล้วนะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะประกาศผลแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีได้ setup เจ้าตัวนี้ไปนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับนะก็มีคำคมนะครับคำปลุกใจนะฮะมาให้น้องๆหลายคนนะครับที่กำลังเริ่มท้อกับสเก็ตบอร์ดหรือกำลังแบบเออส่งเอ่อเรียกว่าอะไรมาร่วมสนุกก็ไม่เคยได้รางวัลเลยนะฮะคำคมต่างๆเหล่านี้นะก็ได้ดูมาจากทีวีทีวีแล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ว่านะก็คิดค้น คำคมของน้าเองครับซึ่งเอาไปใช้ได้นะทุกคนคำคมนี้ดีมากๆนะฮะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนก็ คำคมของน้านะฮะ กรรไกร ตะไบ มีดโกน คัตเตอร์ มีดหมอ คมทุกอันนะทุกคน เลือกเอาไปใช้ตามสะดวกแล้วกันนะทุกคน รู้สึกจะคมมาก ดาบซามูไร ก็ได้นะมีซามูไรก็ได้ ลาไปก่อนทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะ อย่าลืมไปใช้นะคำคมนะ บ๊ายบาย
Ay, rico, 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 ay, rico, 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 vamos todos, rico, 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 ay, rico.